ในวันที่ 1 มีนาคม 2567 โรงเรียนวัดบางเป้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 นำโดย นายวีรวุฒิเกตจำนง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเป้ง พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติด ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีการแข่งขันกีฬาประเภทกีฬาพื้นบ้าน และกีฬาสากล
เริ่มแล้วนะคะสำหรับครึ่งที่สองสำหรับครึ่งแรกที่ผ่านมานะคะ ผลการแข่งขันสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ อยู่ที่2-2นะคะ 1 ไมล์ต่อ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่สีฟ้าสีฟ้าว่ายังไงสีฟ้าโยนมา
โดยการจัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้แสดงถึงทักษะความสามารถทางด้านกีฬา ได้ออกกำลังกาย ฝึกความอดทน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเข้าใจถึงการรู้แพ้รู้ชนะ และรู้อภัย รวมทั้งให้นักเรียนมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ในการนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัทยินดีสปอร์ต ที่สนับสนุนชุดกีฬา อุปกรณ์การกีฬา และอาหารเครื่องดื่มให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดบางเป้ง
ผมนายวีรวุฒิเกตจำนงนะครับ ในนามผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางเป้ง พร้อมด้วยคณะครูนักเรียน นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านและรู้สึก ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ได้มอบโอกาสให้กับ ลูกๆของเรา
บรรยากาศภายในเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สนุกสนาน นักเรียนและคณะครูมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทุกคน บรรลุวัตถุประสงค์เป็นไปตามเป้าหมายการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงเรียนวัดบางเป้ง ประจำปีการศึกษา 2566